รอบที่ 96 ครับผม
โอเคจ้ะ
มา
เขานับเลขกันยังไงอะ หรือว่ามันจะมาแน่งวดหน้า
งวดหน้า 96 นะฮะอย่าลืมนะครับ
อ้าวโอเคจ้ะ
ตัวใครตัวมันนะครับผม
ค่ะ
เฮ้ยเชื่อเฮ้ย
แต่มันจะไม่มี99996แล้วนะ
โอ้ไม่มาแล้ว
โอเค นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายเบื่อเคี้ยวเกี้ยว051นะ นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้งตาม ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวงได้เจอคนเล็บชมพู
แดงแดง
ปากแดงแก้มแดงๆที่ในเมืองหลวงทิ้งให้สาวนานอนน้ำตาเออสวงคนซื่อชื่อรวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน
แสดงว่าเปลี่ยนสี เจ้า
นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเบี้ยวคน รวงให้เรามองมนนี่หรือใจคนพอดังก็ลืมหลัง บัฟฟาโลนี่อินเตอร์
วัว
ครับควายครับ
เจ้าเฮ้ยเฮ้ยมา
เดินมาข้างหน้าได้นะคะเสียงนี้อยู่ข้างหน้านะคะ
เรียนเชิญเลยครับผมมา
นึกไว้ทุกนาทีถ้าเขาไปได้ดีแล้วคงไม่มาขี่ควาย เขานั้นคงแนงนายเบื่อนั่งหลังควายมองเบื่อเกี่ยวเกี่ยวยา
เจ้า
นึกไว้ทุกคืนวันเพียงเดียวเดียวลืมกันทิ้งกันให้คอยตั้ง ตา ไปได้ดีมีค่าก็ลืมสาวชาวนาคนซื่อชื่อรวง
ช่วยหน่อยครับผมว่า
ได้เจอคนเล็บแดงแดงปากแดงแก้มแดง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 
โอ้แดงแดง
สาวนานอนน้ำตาเออสัวคนซื่อชื่อรวงก็เลยไม่ห่วงไม่สน นึกไว้แล้วแล้วเชียวคำว่าดังตัวเดียวถึงทำให้คนเดียว คน ลวงให้เรามองมนนี่หรือใจคน
จ้าจ้ามา
พอดังก็ลืมหลัง ควาย
ขอบคุณครับ ขอบคุณเสียงปรบมือที่มอบไปด้วยนะครับผม
ขอบคุณนะคะโอ้โห
เหนื่อยหรือยังครับเหนื่อยหรือยังครับ
ไม่น่าเหนื่อยไง
อ๋อหมายถึงพวกเราฮะเหนื่อยหรือยังครับแหมแดนเซอร์นี่บอกตรงเลยเต้นกันจนหอบกันเลยฮะตอนนี้
เป็นยังไงฮะ โอ้โห
พอเพลงจบนี่อย่างนี้เลยฮะ
นี่ เก็บอาการอยู่
ครับผมวันนี้บรรยากาศแบบว่าบอกได้เลยว่าฟ้าโปร่งมาก
เก็บอาการอยู่ หรอ
ก่อนหน้านี้โปร่งมาก
ก่อนหน้านี้โปร่งมากนะคะ
นะฮะ ตอนนี้ฝนตกเลยนะฮะตอนนี้ไม่รู้หยุดหรือยังนะครับผมบรรยากาศแบบนี้บอกได้เลย
ค่ะ ยังไม่หยุดใช่ไหมคะได้
อย่าเพิ่งไปไหนกัน
งั้นเราก็อยู่กันถึงประมาณตี 2อย่างที่บอกเลย
หยุดตี 2เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากมันต่อหรือยังครับ อยากมันต่อยังครับ อ่ะอยากมันแล้วเราลุกขึ้นมาแบบโยกกันหน่อยวะกับเพลงนี้เลยครับ
น่า ชอบมากๆเลยนะคะน่ารักมากๆเลยโอ้โหขนาดนั่งยังแบบ